วันนี้ไปเจอโปรแกรมดีๆมาบอกต่อกันนะครับ โปรแกรมที่จะมาฆ่า TeamViewer หรือว่า AnyDesk หรือว่าโปรแกรมรีโมทอื่นๆ ที่จะต้องล็อกอินทุกครั้งก่อนจะใช้งาน แล้วก็มีจำกัดนั่นนู่นนี่นะครับจะเป็นโปรแกรมฟรีนะครับ ชื่อว่า rustdesk โปรแกรมตัวนี้นะครับเป็น Open Source นะครับ ก็เลยจะไม่มีพวกโฆษณาแอบแฝง แล้วก็การทำงานเหมือนกับ TeamViewer นะครับ แต่เวลาเราจะรีโมทไปทำคอมให้เพื่อน หรือว่าไปรีโมทไป service ลูกค้า เราสามารถใช้ตัวโปรแกรมนี้ได้อะก็พิมพ์คำว่า rustdesk เข้ามาใน Google นะครับ วิธีติดตั้งก็จะเป็นลิงก์แรกเลยที่เขียนว่า rustdesk.com คลิกเข้าไปเลยนะครับ อันนี้สามารถรีโมทได้ทั้งโทรศัพท์มือถือ Android iOS แล้วก็หลาย ๆ อุปกรณ์เลยนะครับนี่เป็นหน้าตัวอย่างของเขาครับ เรามาตรงที่คำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมใช้ Windows 11 อยู่นะครับ Windows 11 ก็ในหมวดหมู่ของ Windows ตรงนี้นะครับ เราโหลดตรงไฟล์ exe ตัวนี้นะครับก็เอาไฟล์ไว้หน้าจอก่อนแล้วกันนะโหลดเสร็จแล้วนะครับพอเราโหลดเสร็จแล้วเราก็มาที่หน้าจอแล้วก็ดับเบิลคลิกเพื่อทำการติดตั้งไฟล์ครับ ตัวนี้ติดตั้งง่ายมากนะพอดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วเราก็กดคำว่า install ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสีฟ้า accept and install เสร็จเรียบร้อยครับ ติดตั้งง่ายมาก แล้วทีนี้นะครับ เราก็ลบไฟล์ตัวติดตั้งตัว exe นี้ทิ้งไปเลยนะครับ เวลาใช้งานเราก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาฮะ อันนี้จะเป็นรหัส ID ของเครื่องที่ติดตั้งไว้นะครับ ถ้าเราให้ลูกค้าหรือว่าเพื่อนที่ต้องการ service ให้เขาโหลดมาแล้วให้เขาถ่ายรูปตัวนี้ส่งมาให้เรานะครับ แล้วก็เอามาใส่ในเครื่องเรานะครับ เพื่อทำการรีโมท การใช้งานก็เหมือนกับ TeamViewer นะครับID เนี่ยจะเป็น ID เดิม แต่ว่า password จะเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งเมื่อเราเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเราให้ ID ไปแล้ว เขาจะรีโมทเข้าเครื่องเราได้ตลอดเวลาไม่ใช่แบบนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแอดมินหน่อย หรือว่าเราต้องการที่จะรีโมทไปเครื่องอื่นแบบบ่อยๆ เราสามารถตั้งรหัสผ่านได้นะครับ สมมติว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องของเพื่อน หรือว่าเป็นของลูกค้าเรา แล้วก็กดตั้ง password โดยมาตรง 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรง security นะให้เรากด unlock ตรงข้างบนก่อนนะครับสีฟ้านี้เราก็สามารถตั้งได้ เปลี่ยนจาก custom เป็น full access นะครับ ลงมาข้างล่าง แล้วเราก็กด set password นะครับ ตรงนี้นะ เราก็สามารถตั้งรหัสผ่านตามที่เราต้องการนะครับ ให้เหมือนกันแล้วก็กดโอเค
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ